วันนี้พวกเรากลุ่มนครขอนชัยนะครับ วันนี้เรานำเสนอการแสวงหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับ มีสมาชิกดังนี้นะครับ ผม ผมนายวรวุฒิหลอการครับ ชื่อเล่นชื่อเกมครับ รหัสนักศึกษา ศูนย์หกหกศูนย์ สี่หนึ่งสามศูนย์หนึ่งศูนย์หก ครับ
เบส
สวัสดีครับ ผม ชื่อสรวิทย์หน่อสิงหา ชื่อเล่นชื่อเบส รหัสนักศึกษา หกหกศูนย์สี่หนึ่งสามศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดห้า ครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวเบญนภาบุญศรี
ต่อไป
รหัสนักศึกษา หกศูนย์สี่หนึ่งสามศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชนันท์อุตสาชื่อเล่นชื่อไมค์ค่ะ รหัสนักศึกษา หกหกศูนย์สี่หนึ่งสามศูนย์หนึ่งศูนย์แปดแปด ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวัชรพงษ์เจมา ชื่อเล่นชื่อแฟรงค์รหัสนักศึกษาหกศูนย์สี่หนึ่งสามศูนย์หนึ่งศูนย์หกเจ็ดครับ
สวัสดีครับ ผมนายเจษฎาพลมาศชื่อเล่นชื่อจูน รหัสนักศึกษา หกหกศูนย์สี่หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์แปด ครับ
สวัสดีครับ ผมนายศักดิ์ชัยนพพลกัง ชื่อเล่นชื่อฟุกรหัสนักศึกษา หกหกศูนย์สี่หนึ่งสามศูนย์หนึ่งศูนย์หกแปด ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิภาดาสวนบัง ชื่อเล่นชื่อไมค์รหัสนักศึกษา หกหกศูนย์หนึ่งสาม หกหกศูนย์หนึ่ง
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่หนึ่งสามศูนย์แปดหกค่ะ
ไม่พูดเลยผมอะไรผมผมพูด
การแสวงหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ วิธีการทางวิทยาศาสตร์ การแสวงหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ หมายถึงกระบวนการที่มนุษย์ใช้เพื่อค้นหาความรู้และความเข้าใจ เกี่ยวกับโลกธรรมชาติ โดยอาศัยหลักการและวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งประกอบไปด้วยขั้นตอนดังนี้ครับ
หนึ่งนะครับ การสังเกตและระบุปัญหา เป็นการใช้ประสาทสัมผัส เพื่อรับข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ รอบตัวอาจจะเป็นการฟัง ดม สัมผัส หรือชิม
ค่ะสอง การตั้งสมมติฐานเป็นการเสนอคำอธิบายเบื้องต้น เกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่สังเกตได้ โดยอาศัยความรู้และประสบการณ์ที่มีอยู่ค่ะ
สามนะครับ เป็นการทดลองหรือทดสอบสมมติฐานนะครับ เป็นการออกแบบการดำเนินการ ทดลองเพื่อหาข้อมูลมาสนับสนุนและหักล้าง สมมติฐานครับ
สี่นะคะ เก็บรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูล เป็นการบันทึกข้อมูลที่ได้จากการทดลอง อย่างละเอียดและเป็นระบบค่ะ
ห้านะคะ สรุปผลการทดลอง เป็นการอธิบายผลลัพธ์ของการทดลองเปรียบเทียบกันสมมติฐาน และนำไปสู่ข้อสรุปค่ะ หก สื่อสารผลลัพธ์ เป็นการเสนอ ผลการนำวิจัยให้ผู้อื่นรับทราบ
ลักษณะคำถามที่ดี เป็นลักษณะเป็นลักษณะคำถามที่ชัดเจน ตรวจสอบได้ เป็นคำถามที่ สามารถตอบได้ด้วยการทดสอบหรือสังเกต เป็นคำถามที่สามารถที่น่าสนใจที่จะ มีความน่าสนใจและสำคัญ เป็นคำถามที่สามารถ หาข้อมูลได้เพื่อตอบคำถามได้ ทักษะและกระบวนการ ทางวิทยาศาสตร์ ทักษะการสังเกต ทักษะการตั้งคำถาม ทักษะการคัด การคิดวิเคราะห์ ทักษะการเป็น ทักษะการแก้ปัญหา ทักษะ ทักษะการทำงานร่วมกัน ทักษะการสื่อสาร
ประโยชน์ของการแสวงหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับ ช่วยให้มนุษย์เข้าใจธรรมชาติมากขึ้น ช่วยให้มนุษย์สามารถทำความนำความรู้มาประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาชีวิตได้ครับ ช่วยให้ มนุษย์นะครับมีทักษะความคิดวิเคราะห์นะครับ ในการแก้ปัญหา ช่วยให้มนุษย์และ มีทักษะ การสื่อสารและการทำงานร่วมกัน ช่วยให้มนุษย์ครับมีการคิดวิเคราะห์ มากขึ้น ทางวิทยาศาสตร์ครับขอบคุณครับ
สำหรับกลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ